สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาแล้วก็ชาวราศีกันย์นะคะ คลิปนี้เป็นคำพยากรณ์สำหรับชาวลัคนากันย์แล้วก็ราศีกันย์นะคะ ประจำเดือนตุลาคมนะ 2565 นะคะ ก็คนที่เกิดในราศีกันย์นะแม่หมอใช้เกณฑ์การแบ่งตามโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ เช็คได้อยู่ใน Top Post นะคะ ที่ Facebook Page นะ ถ้าใครรู้แล้วก็ดูเลยก็ได้นะคะ แต่ถ้าสมมติว่าใครไม่ทราบดูตามวันเกิดก็ดูได้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าอย่าลืมว่าคำพยากรณ์นี้เป็นคำพยากรณ์ทั่วไปนะคะ ไม่ได้เจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ขอหยิบไพ่ให้กับชาวลัคนาและก็ชาวราศีกันย์กันก่อนนะ ขอ 12 ใบนะคะ ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะคะที่เข้ามาอยู่เป็นเพื่อนกันในวันนี้นะคะ ขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการกดดูนะคะ การกดไลค์ Subscribe แล้วก็กดแชร์นะคะ ถ้าเสียงเบานะให้ใช้หูฟังช่วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันซิว่าเดือนนี้นะคะ ตุลา คำพยากรณ์นะคะ ตั้งแต่วันที่ 5 ตุลานะคะ 4 ตุลานะ 4 ตุลานะคะ ไม่หมอนับวันผิดนะ 4 ตุลานะคะ ถึง 4 พฤศจิกายนนะคะ ชาวลัคนาราศีกันย์มีเรื่องราวอะไรโดดเด่นกันบ้างนะ Magician นะคะ เดือนนี้คุณก็ต้องเป็นยอดมนุษย์อีกแล้วสิ <laughs> Magician หรือ Magic Man นะคะ ก็เป็นบุคคลที่มีความสามารถเฉพาะตัวค่อนข้างสูงนะคะ ความสามารถใดๆนะคะ หยิบจับอะไรมันก็เป็นเงินเป็นทองเป็นผลลัพธ์ที่ดีนะคะ แต่ข้อเสียคือมันจะต้องทำด้วยตัวของคุณเองนะ การสื่อสารนะคะ เป็นสิ่งสำคัญสำหรับคุณในเดือนเดือนนี้นะ แปลว่าอะไร พูดจาดีก็จะหาเงินได้นะคะ พูดจาดีก็จะสร้างชื่อเสียงให้กับตัวเองได้ ใครอยากได้งานนะคะ ก็เขาเรียกว่าเราต้องเริ่มพูดก่อน เราต้องเริ่มเข้าไปหาเข้าไปสอบถามก่อนนะคะ เราอยากได้ลูกค้าก็เช่นกันนะคะ การที่เข้าไปนะ หากคุณอยากประสบความสำเร็จ ไม่ว่าจะเรื่องใดๆนะคะ ในช่วงเวลาที่แม่หมอบอกกล่าวเนี่ย ให้เข้าไปตรงประเด็นนะคะ ไม่ต้องเว่นเวอร์ เข้าไปด้วยหลักฐาน เข้าไปด้วยเหตุผล เข้าไปด้วยหลักการนะคะ ตรงไปตรงมา ถ้ามีแผนการหรือแผนงานอะไรสักอย่างให้คุณนำเสนอเนี่ย ออกไปเลยนะคะ แล้วคุณจะได้คำตอบชัดเจนนะคะ คืออยากได้อะไรจะต้องแบบ present ตัวเองนิดนึงนะคะ เขาเรียกว่าคุณต้องกลายเป็นคนที่สร้างโอกาสให้กับตัวคุณเองนะ ในเดือนนี้ นะ อย่าเพิ่งเหนื่อยนะคะ อย่าเพิ่งท้อนะ ถ้าเรามีเป้าหมายนะคะ ถ้าเรามีความฝันที่เราอยากจะทำให้สำเร็จเนาะ มีความรับผิดชอบต่างๆ ทำได้อยู่แล้ว เดือนนี้ก็ต้องเป็นเขาเรียกว่ายอดมนุษย์นะคะ <laughs> นักสู้ นิดนึงนะคะ แต่เราสู้ด้วยคำพูด เราสู้ด้วยมันสมองนะคะ เราสู้ด้วยสติปัญญานั่นเอง ชาวราศีกันย์เป็นคนที่เขาเรียกว่า perfectionist อยู่แล้วนะคะ เป็นคนที่ใช้เหตุผลเก่งนะคะ ช่างเจรจาเรารู้ว่าเราจะต้องพูดอย่างไรดังนั้นเนี่ย ใจร่มๆนิดนึงนะคะ เพราะดูแล้วเนี่ย อารมณ์คุณค่อนข้างจะสวิงนะ เดือนนี้หลายๆท่านน่าจะพบเจอกับ pressure หรือว่าความกดดันหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง จากสถานการณ์รอบๆตัวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนในบ้านของคุณเอง ซึ่ง เขาเรียกว่าอาจจะไม่ค่อยรับฟังกันสักเท่าไหร่ ลูกหลานอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ค่อนข้างที่จะห่างเหิน แล้วก็ เขาเรียกว่าพึ่งพาไม่ค่อยได้นะ แล้วก็ระวังเรื่องสุขภาพกันนิดนึงนะคะ ฝนฟ้าคะนองนะคะ แล้วก็เรื่องหลังคา แล้วก็เรื่องฟืนไฟไฟฟ้านะคะ ก็เก็บแล้วก็จัดการให้ดีนะ มี Tower มี 5 เหรียญ การใช้เงินนะคะ ยังจะต้องรัดเข็มขัดอยู่พอสมควร รายได้นั้นมาจากน้ำพักน้ำแรงนะคะ แล้วก็รายได้พิเศษเนี่ยยังไม่ค่อยเห็นช่องทาง ต้องอดทนหน่อยนะคะ นะ เดือนนี้ ก็กระเสือกกระสนพอสมควร ถามว่ามันมีส่วนดีๆ ยังไงช่วยเหลือบ้าง บริษัทหรือว่าเขาเรียกว่าสถานที่ทำงาน ถ้าคุณเป็นเจ้าของกิจการนะ อยากได้ความช่วยเหลืออะไรให้ออกปากร้องขอนะคะ จะมีคนช่วยเหลือ เป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ที่เป็นผู้หญิง เป็นญาติคุณที่เป็นผู้หญิงก็ได้ หรือหมายถึงคนที่ตำแหน่งสูงกว่าเรา แต่ว่าเป็นผู้หญิงนะคะ แต่เป็นผู้หญิงที่มีพลังงานเหมือนแบบเขาเรียกอะไรนะ energy แบบลุยๆเหมือนผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ อ่ะ ขอใบสุดท้าย ใบสุดท้าย มาแล้วนะ จิตใจคุณยังไม่ได้มอดไหม้ซะทีเดียวนะ ไม่ว่าจะเจอกับอุปสรรคคุณก็จะเครียดแป๊บหนึ่งเท่านั้นแหละ เดี๋ยวสักพักนะคะ พอตั้งสติได้นะ คุณก็จะพร้อมที่จะกลับมาแก้ไข แล้วก็ฮึดสู้ขึ้นมาใหม่ การควบคุมอารมณ์เป็นสิ่งสำคัญสำหรับเดือนนี้นะ การเงินก็อย่าใช้เงินตามอารมณ์นะคะ มันมีความปรารถนาอยากได้ของหลายสิ่งหลายอย่าง อยากจะเตือนให้เขาเรียกว่า งดหรือว่าลดให้ได้ อดทนให้ได้กับการใช้บัตรเครดิตในเดือนนี้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไม่ไหว แล้วมันจะยิ่งบานปลายกระเป๋าฉีกนะคะ ชักหน้าไม่ถึงหลังไปใหญ่เลย แต่ว่าถ้าคุณรัดเข็มขัดเดือนนี้คุณจะรอดไปได้อย่างแน่นอน คนช่วยเหลือใช่ไหม คนช่วยเหลือนอกจากตัวคุณเองก็มีญาติผู้ใหญ่ มีผู้หลักผู้ใหญ่ที่ปรึกษาครูบาอาจารย์ของคุณเงี้ย เขาเรียกว่าผู้เชี่ยวชาญ ที่ปรึกษาอะไรแบบเนี้ย ให้ไปขอความช่วยเหลือจากคนเหล่านี้ได้นะคะ เรื่องของลาภลอยการลงทุนแม่หมอยังไม่ค่อยเห็นสักเท่าไหร่นะคะ ดังนั้นเนี่ยอย่าเพิ่งไปลงทุนอะไร คือถ้าจะซื้อหวยก็ซื้อน้อยๆ อย่าเพิ่งซื้อเยอะนะ นี่นะคะ ระวังถูกหลอกถูกโกงด้วยถ้าคุณจะลงทุนอะไรนะคะสำหรับเรื่องหุ้น เรื่องการลงทุนไม่ว่าจะเป็น unit ใดๆก็แล้วแต่นะคะ Day Trade Forex นะคะ หุ้นอะไรพวกนี้นะ คือดูไปยาวๆนะ เขาบอกว่าให้หาข้อมูลให้มากๆ ก่อนจะตัดสินใจซื้ออะไร เขาบอกว่าให้ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ ถ้ามันมีข้อมูลที่ยังไม่ชัดเจนเนี่ย ยังไม่มีตัวเลขชัดเจนหรือว่า 90% น่าซื้ออย่างเงี้ย เขาบอกว่าให้คุณเดินจากไปซะ นะ เดี๋ยวค่อยไปตามเก็บเอาทีหลัง ถ้าสมมติว่าหุ้นตัวเนี้ย วันไหนที่เขาเรียกว่าอะไร ไทม์ไลน์ตอนไหนที่มันกลับมาดีอะค่ะ ค่อยหยิบมันขึ้นมาพิจารณาอีกครั้งหนึ่ง ระวังอุบัติเหตุด้วยนะ ในเรื่องของการเดินทางเนี่ย ก็มีการเดินทางตามกำหนดการนะคะ มีแผนงานที่ตั้งใจจะไปเนี่ย จะได้ทำสำเร็จตามนั้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเดินทาง 2 คือเรื่องของการเจรจา เรื่องของถ้าคุณไปซื้อขายอะ หรือทำอะไรที่เกี่ยวกับพันอะไรนะ ธุรกรรมนะคะ การเงิน แล้วก็เรื่องสำคัญสำคัญให้เตรียมเอกสารให้ดี จะสำเร็จไปตามนั้นนะ เรื่องความรักกันบ้างดีกว่า ความรักของชาวราศีกันย์นะคะ มันช่างแห้งเหี่ยว <laughs> ห่อเหี่ยวมากเลยทีเดียว เดือนนี้ดูตัวคุณจะวุ่นวายไปกับการแก้ไขปัญหาการเงินซะมากกว่า คนโสดยังคงโสดต่อไปนะคะ ยังไม่ค่อยมีใครเข้ามา คนที่เข้ามาหาคุณในช่วง 4 ตุลาจนถึง 4 พฤศจิกายนนี้ยังไว้ใจไม่ได้นะคะ มันจะเป็นพวกที่เขาเรียกว่าเหมือน มาแยบๆมา มองมองเมียงเมียงมองมองคุณอยู่นะคะ แต่ว่าสิ่งที่เขาเข้ามาเนี่ย คือมันยังไม่ใช่คนที่จะจริงใจกับเรานะ แม่หมอว่า หนึ่งคนที่เข้ามาคือไม่น่าไว้วางใจ แล้วก็ยังไม่น่าจะจริงใจกับคุณ อาจจะมาหลอก มาหาเรา เพราะว่าเห็นเรามีเงิน เห็นเรามีหน้าที่การงานที่ดี มาขอยืมเงิน มาขอความช่วยเหลือ มาขอให้เราฝากงานให้ มาขอให้เราแบบช่วยซื้อหรือช่วยสนับสนุนไอเดียของเขา อะไรแบบเนี้ยนะคะ ก็คือมาขอความช่วยเหลือเรานั่นเอง สำหรับคนที่สมมุติว่ามีกิ๊กหรือว่าคุยคุยกันอยู่ กิ๊กกันอยู่นะคะ ก็จะได้รู้ความจริงนะคะว่าเขาเองน่ะ แม่หมอทายแบบนี้นะ คือไพ่มันชัดมาก คือเหมือนเขายังไม่ได้อยากมีใครอ่ะ เหมือนเขาก็ยังอยากโสดต่อไปเรื่อยๆ เขาก็มาคุยกับเราแก้เหงาผ่านๆไปอย่างนั้นแหละ มันเหมือนทางผ่านอะนะ มันก็ยังไม่ได้แบบ ถูกใจกันซะทีเดียวนะคะ มันมีทั้งไพ่ Judgment นะคะ 5 เหรียญคือมาเพราะว่าเหงานะคะ มาเพราะว่าอกหักมา มาเพราะว่าตัวเขานั้นมีปัญหาและยังพึ่งพาตัวเองไม่ได้ พึ่งพาตัวเองก็คือ ยังไงดีอ่ะ คือเหมือนยังนอยอยู่ ยังเศร้าอยู่ ยังรู้สึก depressed อยู่ หดหู่อยู่อย่างเงี้ยนะคะ ก็อยากต้องการเพื่อน ต้องการคนรับฟัง ต้องการคนแบ่งเบา เขาเรียกอะไรนะ มีอารมณ์ร่วมอะไรแบบเนี้ยนะ ประมาณนั้น แต่ถ้าเพิ่งเริ่มคุยกันอ่ะ มันก็แค่ยังเริ่มคุยอยู่นะคะ มันยังไม่เป็นวุ้นเลยนะ ยังไม่ก่อตัวเป็นรูปเป็นร่างความสัมพันธ์สักเท่าไหร่นะ แต่ถ้าอยากคุยก็ไปเรื่อยๆค่ะ แต่อย่าเพิ่งไปเปิดใจให้มาก อย่าเพิ่งไว้ใจมาก อย่าเพิ่งให้เงินนะ แล้วก็อย่าเพิ่งให้ใจไปดูๆกันไปก่อน คนมีคู่นะคะ ให้ระวังปากเสียงเนาะ 2ก็คือให้ดูแลสุขภาพของกันและกันให้ดีๆนะคะ อาจจะมีปัญหาแบบความเจ็บป่วย ความเครียดเข้ามานะคะ อาจจะเป็นเขาเรียกว่าอุปสรรคในการที่จะ เขาเรียกว่ามีชีวิตคู่ที่มีความสุขนะ มันอาจจะมีความเครียดเข้ามานะ ประมาณนี้ก็ลองค่อยๆคุยกันดูนะคะ ไปดูตัวช่วยกันดีกว่า คำแนะนำสำหรับไพ่นะคะ สำหรับเดือนนี้เป็นอย่างไรกันบ้าง ใช่ ใครที่ทำงานแล้วมีศัตรูคู่แข่งนะคะ ใครที่จะไปสอบหรือจะทำอะไรสักอย่างแล้วมีศัตรูคู่แข่งอ่ะ คุณจะต้อง คือถ้าคุณมีความสามารถ100ใช้ไป150เลยนะ เพราะว่าคู่แข่งเนี่ยก็อาจจะเจอม้ามืดนะคะ นะ เอกสารอะไรทั้งหลายทั้งแหล่ที่คุณจะไปเดิน เขาเรียกว่าอะไรนะ เหมือนใครจะไปเที่ยวต่างประเทศเงี้ยนะคะ การต่ออะไรนะ การทำพาสปอร์ต การต่อวีซ่านะคะ บางทีอาจจะต้องกลับไปรอบ2นะ บางทีเตรียมเอกสารดีๆนะจ๊ะ นะ อย่าเขียนผิดนะ อะไรแบบนี้ คำแนะนำจากไพ่ Oracle นะ เขาบอกว่ายังไง Grandparents นะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่นะ You have a special bond with the grandparents that can never be broken ปู่ย่าตายายนะคะ ของคุณญาติพี่น้องของคุณผู้หลักผู้ใหญ่อ่ะ คือสายสัมพันธ์อันเนี้ยมันแน่นแฟ้นนะคะ ไม่ว่าเราจะอยู่ห่างไกลแค่ไหน เขาบอกว่าเราก็ยังคงพึ่งพากันได้เสมอๆนะ อันนั้นก็คือที่พึ่งของคุณนะคะ อันนี้อาจจะไม่ใช่แบบสายตรงก็ได้ อาจจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่เรารู้สึกสนิทแต่ว่าเขาเรียกว่าไม่ได้เป็นปู่ย่าตายายเราจริงๆก็ได้นะ ก็ท่านยังเป็นที่พึ่งให้กับเราได้เสมอๆนะคะ ใบที่2อ้าว เพิ่งเห็นว่าไพ่เอียงขอโทษด้วยทุกคน <laughs> เห็นว่ากล้องเอียงอะ ใบที่2เป็นจักรุน เพย์ออสนะคะ เขาบอกว่าหลายๆสิ่งหลายๆอย่างตอนนี้มันยังดูคลุมเครือคลุมเครือ ถ้าคุณจะต้องตัดสินใจเรื่องสำคัญน่ะ ให้คุณน่ะชะลอให้มันผ่านพ้นเดือนนี้ไปก่อน แล้วเดือนหน้าค่อยหยิบยกมาพิจารณาใหม่นะคะ ส่วนใครที่ คุยคนคุยของคุณเนี่ย คุณอาจจะจับโป๊ะแตกได้นะคะ ว่าเขาก็มีคนอื่นหรือเขาคบซ้อน เขาอาจจะมีแฟนอยู่แล้ว แล้วเขาก็มาคุยกับคุณ ให้คุณเป็นคน เขาเรียกว่าอะไรอะ ไม่ได้เปิดตัวอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ได้ ไพ่ใบนี้นะคะ สื่อถึงมีเขาเรียกว่าไงดี เรื่องที่ดีสำหรับไพ่ใบนี้นะคะ สิ่งดีๆที่จะนำมาหาคุณเนี่ย เดือนนี้คุณเขาเรียกอะไรดีนะ เสน่ห์เมตตามหานิยมนะคะ ยิ้มเยอะๆนะคะ แล้วก็พูดจาดีๆ พูดจานิ่มนวลอ่อนหวานนะคะ พูดจาดีนะคะ จะนำโชคมาสู่คุณ แต่โชคในที่นี้อาจจะเป็นเรื่องของช่องทางทำมาหากินนะคะ การแนะนำลูกค้า connection เครือข่ายอะไรดีๆในทำนองนั้น แต่ยังไม่ใช่เรื่องของความรักนะจ๊ะ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะ ก็ นะยิ้มเยอะๆนะคะ connection เป็นจุดที่คุณจะใช้พลิกสถานการณ์หาทางออกได้นั่นเอง ไปดูตัวเลขนำโชคกันบ้างดีกว่านะลองมาเปิดให้ว่าเผื่อหลายๆคนได้ใช้ตัวเลขนำโชคนะไม่ได้บอกให้ไปแทงหวยนะแต่อาจจะเป็นเลขที่เป็นความโชคดีนะคะ อาจจะเป็นทะเบียนรถเบอร์โทรศัพท์เลขห้องหรืออะไรก็แล้วแต่นะ เลขดีๆที่เกี่ยวข้องในชีวิตคุณนะคะ16นะคะนะเป็นเบอร์16นะคะจากไพ่เลอนอมองนั่นเองนะจริงๆถ้าดูจากภาพจะเป็นไพ่เดอะสตาร์นะความหวังยังมีอยู่แน่ๆนะคะแต่อาจจะไม่ใช่เดือนนี้นะคะ วันหนึ่ง มันจะเกิดขึ้นกับคุณจริงๆแน่นอนแต่ยังไม่ใช่เร็วๆนี้นะก็เป็นคำพยากรณ์สำหรับชาวลัคนาราศีกันย์นะคะก็ขออวยพรนะคะไม่ว่าคุณคาดหวังสิ่งใดนะคะมันสมองความชาญฉลาดและสติปัญญานะคะการควบคุมอารมณ์ที่ดีจะนำพาคุณน่ะตรงไปสู่เป้าหมาย อย่างแน่นอนนะคะ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในเดือนหน้านะคะวันนี้ก็สวัสดีค่ะ